แป๊บเดียว
หายแป๊บเดียว
บอกว่าอย่านอนอย่านอน
ตอนนี้เส้นทางข้างหน้ากำลังเข้ามุ่งสู่
เส้นชัย
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย เลยจากลำตะคอง
อันนี้มันจะสีคิ้วเหรอ
เลยสีคิ้วมาแล้วนะลำตะคอง
อ๋อเลยมา ลำนคร
อ๋อลำตะคอง เส้นทางหน้านี่ ซ้ายมอเตอร์ไซค์สวน
อืม
ระวังเจอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ Socialcam
และ Facebook
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสู่ร้อยเอ็ด บนเส้นทางถนนมิตรภาพซุปเปอร์ไฮเวย์ เส้นทางการจราจรตอนนี้รายงานจาก รถถ่ายทอดสด นี่ตอนนี้ข้างหน้า มีรถ10 ล้อบางคัน
อยากรู้ทางอยู่ตรงไหน <laughs> วิเออชัดแบบพ่อเปิดแฟกใช่ไหม
แปด
มอง มันติดว่า เฮ้ย โอ้ หืม
เห็นยัง เอารายงานตัวหน่อย <coughs> มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยมองไม่ใครมองใครไม่เห็นสักคนเลยต้องเปิดแฟลช
ผีอะ
โอ้หน้าขาวแถววะ
เอาทักทาย
หน้าขาวแถว
ทักทายหน่อยทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดี
ไม่
สวัสดี
ทำไม
<laughs>
เออโอ้หน้าขาวเนาะถูกแฟดเนี่ย ถ้าไม่มีแฟดหน้าดำ
แม่